จากกรณีของสถานการณ์ความตึงเครียดชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาได้ทวีขึ้นอย่างชัดเจน โดยมีเหตุการณ์ปะทะชายแดนที่มีผู้เสียชีวิตฝั่งกัมพูชาเป็นชนวนหนึ่งของการโต้ตอบทางเศรษฐกิจ ภายหลังจากนั้น รัฐบาลกัมพูชาได้ดำเนินการมาตรการแบรนด์ระงับการนำเข้าสินค้าบางประเภทจากไทย เช่น ผักและผลไม้ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด เป็นต้นมา และต่อมาได้เพิ่มสินค้าสำคัญอื่นๆ เช่น น้ำมันเบนซิน ดีเซล แอล พี จี เชื้อเพลิงเครื่องบิน และน้ำมันเยื่อหุ้มยาง เป็นรายการสินค้าที่ถูกระงับการนำเข้าจากไทยอีกด้วย ทำให้ในช่วงนั้นชาวกัมพูชาจำนวนมาก แห่เข้ามาเติมน้ำมันที่ไทยเป็นจำนวนมาก และทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำมันในกัมพูชาด้วย นอกจากนี้ในจังหวัดชายแดนทางกัมพูชายังได้ออกคำสั่งห้าม การนำเข้าช่องทางทะเลของสินค้าจากไทย เช่น ผักผลไม้ น้ำมัน ก๊าซ สินค้าประมง เพื่อควบคุมช่องทางการลักลอบและโต้ตอบไทยในสถานการณ์ที่ด่านบกถูกปิดหรือควบคุมเข้ม ผลจากมาตรการดังกล่าวทำให้การค้าข้ามพรมแดนระหว่างทั้งสองประเทศร่วงหนัก โดยข้อมูลจากกรมการค้าต่างประเทศไทย รายงานในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด การค้าสองฝ่ายลดลงราว เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน ค่าเฉลี่ยการส่งออกไทยไปกัมพูชาอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เทียบลดลงจากเดิมถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้รัฐบาลกัมพูชาจะออกมาระบุว่า อุปทานอาหารภายในประเทศยังอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัย และสามารถพึ่งพาผลผลิตในประเทศได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการ แต่ในระดับจังหวัดชายแดนมีการรายงานว่าสินค้าจากไทยที่เคยส่งเข้ามาขายในตลาดหายไป ส่งผลให้ผู้ค้ารายย่อยจำเป็นต้องหาสินค้าทดแทนจากประเทศอื่นเช่น เวียดนามหรือจีน อย่างไรก็ตาม การแบรนด์สินค้าไทยไม่ได้จำกัดเพียงแค่ผักผลไม้ แต่รวมไปจนถึงเชื้อเพลิงและพลังงาน ซึ่งถือได้ว่าเป็นสินค้ากลุ่มยุทธศาสตร์ ผลกระทบไม่ได้อยู่แค่ในไทยกัมพูชา แต่ยังส่งผลถึงโลจิสติกในภูมิภาค เพราะช่องทางการขนส่งผ่านชายแดนถูกชะลอหรือปิด แม้ว่ากัมพูชาจะยืนยันว่าอาหารยังมีเพียงพอ แต่โอกาสที่ราคาสินค้าในตลาดชายแดนจะปรับตัวขึ้น หรือผู้บริโภคต้องหาสินค้าทดแทนสูงขึ้น ก็มีความเป็นไปได้สูง ล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้ หกแปด ทางเพจกรุงเทพวันนี้ บี เค เค Today ได้โพสต์คลิป เป็นร้านสะดวกซื้อเขมร ที่เปิดในปั๊มน้ำมัน ซึ่งภายในร้านก็มีธงชาติกัมพูชาติดอยู่ทั่วร้านเลย อีกทั้งสินค้าที่ขายก็มีหน้าตาคล้ายๆสินค้าไทยอีกต่างหาก ซึ่งทางเพจได้ระบุข้อความเอาไว้ด้วยว่า มินิมาร์ทเขมรวันนี้ สี่ทับสิบเอ็ดทับหกแปด ได้เปิดตัวแล้วครับ เปิดในปั๊มน้ำมันเขมร คู่แข่งเซเว่น
ដល់មុខម៉ាតកូនខ្មែរពុកម៉ែបងប្អូនម៉ាតខ្មែរតោះចូលមើលម៉ាតខ្មែរតិចមើលមានអីខ្លះមើលនេះផាត់ឲ្យពូរីកាន់មកពូរី
រៀន
វាណាដីយកប្រហាត់ម៉ាតខ្មែរកែម៉ាត។
อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ก็มีการเผยแพร่คลิปมินิมาร์ทเขมร เหมือนจะอวดว่าตั้งแต่ไม่มีสินค้าเสียมในร้านแล้ว ลูกค้าเข้ามาเยอะกว่าเดิม สินค้าในร้านตอนนี้มีแต่ของเขมร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ลูกค้าเกิดความเชื่อมั่น ซื้อสินค้าของเขมรเท่านั้น